กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการใช้โปรแกรมนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า Emulator นะครับ เล่นเกม Android ใน พี ซี นั่นเองนะครับ หลายคนคงมีปัญหานะครับกับโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วอยากจะมาเล่นใน พี ซี นะครับ วันนี้มานำเสนอเจ้านี่เลย NoxPlayer นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า NOX นั่นเองนะครับอ่าก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงกันมาบ้างนะครับ เพราะว่าถือเป็นโปรแกรม Emulator ระดับท็อปๆเลยอ่าทีนี้ดาวน์โหลดยังไงอะไรยังไงเอาตั้งแต่แรกเลยนะครับอ่าดาวน์โหลดนี่เลยอยู่ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปนะครับโอเค อยู่ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะมันก็จะพาเข้าสู่ NOX อ่าใครใช้ Mac ก็เนี่ยครับก็จะมีอ่า Mac ด้วยนะครับ ใครที่อ่าใช้อ่า พี ซี ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะอย่างผมใช้ พี ซี อยู่นะครับ กดโหลดเลยอ่านั่นแหละครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเบราว์เซอร์ของท่านผู้ชมนะฮะว่าอ่าเป็นอะไรของผมเป็น Google Chrome เนาะมันก็จะอยู่ด้านซ้ายล่าง เดี๋ยวผมจะซูมให้อะไรให้นะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวเราขอตัวดาวน์โหลดสักครู่ครับอ่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดติดตั้งเลยครับ กดติดตั้งอย่างรวดเร็วเลยก็ได้ เพราะว่าอ่าจะได้สะดวกบางคนอาจจะไม่ถนัดคอมพิวเตอร์อะไรสักเท่าไหร่อ่าหรือจะกดติดตั้งเองได้มันก็จะมีแค่ให้เลือกว่าเราจะติดตั้งไว้ที่ path ไหนอะไรยังไงเท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ซับซ้อนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ กดใช้งานทันทีได้เลยนะฮะอ่าและนี่ก็คือหน้าตาของ NOX นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะโหลดกงโหลดเกมใช่ไหม เข้าไปใน Play Store เลยนะครับ มีให้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อย่าลืม sync กับ Google Account ที่ท่านมีนะครับ Gmail นั่นเองนะครับ ใช้ของเดิมก็ได้หรือจะใช้ของใหม่ก็ได้อ่าท่านผู้ชมก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ ด้วยอีเมลกับ password ของท่านนะครับ เห็นไหมเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับล็อกอินด้วย Google Play ของท่านนะฮะ Account ไอ ดง ไอ ดี ก็จะเข้ามาเรียบร้อย ดาวน์โหลดได้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมโหลดเกมนี้ก็แล้วกันนะครับ Another Eden นะครับ ก็เป็นเกมที่อ่าค่อนข้างโด่งดังอยู่แล้วใน store ญี่ปุ่นนะครับอ่าแล้วก็หลายท่านนะชอบถามผมว่าเกมนี้ใช้เน็ตไหมใช้เน็ตไหมจริงๆเวลาเรากดอ่าติดตั้งเนี่ยมันบอกอยู่แล้วนะอ่าถ้าเกิดเจอสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าโอกาสที่ใช้เน็ตนี่ก็คือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะโอเคก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอ่าเพราะนั้นใครที่จะโหลดเกมผ่าน Store เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะโหลดอ่าสอนโหลดเกมที่มาจาก เอ พี เค ด้วยอ่าว่าทำยังไงอะไรยังไงโอเคครับ เห็นไหมติดตั้งเรียบร้อยเข้าไปเล่นได้เลย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เป็นไงครับ ก็ใช้งานได้เพราะนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ โหลดเกมจากผ่านทาง Store ได้เลยทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะโหลดพวกจาก เอ พี เค ล่ะนะครับเบราว์เซอร์ก็มีอยู่แล้วนะครับ เข้ามาเลยนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราล็อกอินด้วย Google ไว้อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะให้เราอนุญาตเลย แต่ถ้าเกิดยังไม่เคยเนี่ย ก็ต้องมาล็อกอินอีกทีหนึ่งนะครับ ในเว็บนะครับ แต่พอดีเราล็อกอินไปแล้วไง ชิวๆนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปในเว็บที่มันที่ผมใช้บ่อยๆแล้วกันเอาแอปคูนั่นเองนะครับคู แอปนะครับ เนื่องจากเป็นตัวที่เอาไว้โหลด เอ พี เค ใช่ไหมครับ อ่า ก็นะ มีอยู่แล้วนะครับ search แบบไป Google เลยเห็นไหมครับ โหลดมาเลยครับ เป็น เอ พี เค นะฮะ อ่า มันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะโหลดผ่านเบราว์เซอร์หรือ อ่า Easy Download แล้วแต่เลย ผมเอาเบราว์เซอร์ธรรมดานี่แหละนะครับ เห็นไหมก็โหลดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปปลด security อะไรทั้งสิ้น ถ้าเกิดเป็นในมือถือเราต้องไปปลด security ก่อนใช่ไหมครับ อ่า นี่เสร็จแล้วนะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ อ่า แน่นอนเกมที่อ่าดาวน์โหลดจาก เอ พี เค มาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีบอกด้วยเห็นไหมใช้เน็ตไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะโหลดผ่าน Store หรือว่าเป็น เอ พี เค มามีบอกอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือเป็นคำถามที่พบบ่อยก็บอกไปเลยแล้วกันในคลิปนี้นะฮะ ติดตั้งได้ไม่มีปัญหานะฮะ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็แอปพลิเคชันไหนเป็นแนวตั้งเนี่ย NOX ก็จะจัดแนวตั้งให้เราเลยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมอยากจะโหลดเกมต่างประเทศนะฮะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น จีน เกาหลีเนี่ย คูแอปนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าที่มีมานานมากแล้ว แล้วผมก็ใช้มาสม่ำเสมอนะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะนำเสนอตัวอื่นด้วยที่ไม่ใช่คูกันละกัน มันมีหลายตัวจริงๆครับสำหรับชาว Android ของเรา นะฮะ เป็นไง โหลด เอ พี เค ก็ได้ครับ โหลดผ่านทาง App Store ก็ได้ ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะฮะ เพื่อที่จะเป็นการทดสอบว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวจะเปิดเกมให้ดูด้วย รอสักครู่กันละกัน อ่า เนี่ยแหละครับ ก็ดาวน์โหลดเกมจาก เอ พี เค มาก็สามารถเล่นได้นะครับ อ่า เข้าสู่เกมนะครับ ก็จะเห็นว่าเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ ปรับระดับทรงเสียงได้นะฮะ ดูด้านขวาของ NOX นะครับ จะมีค่อนข้างหลายระบบด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆนำเสนอที่มันจำเป็นแล้วก็ที่มันน่าสนใจให้กับชาวไทยทราบกันละกันนะ จะพูดเป็นทางการทำไมวะ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นก็เล่นได้นะครับ ถ้าถ้าที่เห็นก็คือถามว่าลื่นไหมก็ตามที่เห็นเลยครับ ก็ค่อนข้างลื่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ไปลองทดสอบอ่าเกมที่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะๆดูนะครับ ว่ามันจะเล่นได้และแหลกขนาดไหน เอาล่ะ เรามาดูเกมฮิตกันบ้างนะครับ ว่ามันจะเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูครับผม เพราะว่าเกมฮิตนี่ใช้ Unreal Engine สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะ ก็จะเห็นว่าลื่นไหลนะครับ หมายเหตุนิดนึงฮะ ลื่นไหลขนาดไหนอยู่ที่สเปคของท่านผู้ชมด้วยนะครับ อ่า สเปคของผมนี่เดี๋ยวดูใต้คลิปเลยนะครับ เป็นไงครับ ก็เรียกได้ว่าลื่นปลื้ด ลื่นปลื้ด เออ เป็นไง เออ นะครับ เป็นไงครับ ก็ภาพสวยตามที่เห็นนะครับ อ้าว เดี๋ยว skill อะไรจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนานครับ Counter Attack เออ เออ สุดยอดจริงๆฮะ ไอ้ทีนี้ถ้าเป็นพวกเกม เอฟ พี เอส ล่ะ เออ จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราขอตัดฉากไปที่เกม เอฟ พี เอส เลยก็แล้วกัน เอาล่ะสำหรับเกม เอฟ พี เอส นะฮะ ขอนำเสนอเกมนี้เลยครับ Breakout นะฮะ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราเล่นกับคนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> การเล่นก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงถ้าเราไม่ได้ทำการติดตั้งคีย์บอร์ด เพราะอะไรเพราะว่าการเล่นพวกเกม เอฟ พี เอส เนี่ยมันต้องใช้ สอง มือในการเล่นนะครับ ซึ่ง NOX เนี่ยจะมีฟังก์ชันในการตั้งคีย์บอร์ดอยู่แล้วนะครับตรงนี้เลยนะครับ ด้านขวาบนนะฮะ นี่ครับผมก็มีค่อนข้างเยอะแยะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบบเกมพวกขับรถ นะครับ นี่เห็นไหมมี cursor ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ อ่าก็ขยายได้ด้วยนะครับ ก็ขยายให้มันเต็มๆกันละกันยิงอ่าอันนี้แล้วแต่เราเลยว่าจะตั้งปุ่มไหนนะครับ reload เห็นไหมผมกดตัว R ได้นะครับ อ่ากระโดดก็ Space Bar ใช่ไหมนั่งอาจจะเป็นตัว Z เพราะมันใช้ Control ไม่ได้นะครับอ่ายิงก็อันนี้แล้วแต่เพราะเพราะเกมนี้จะมี auto fire ด้วยเราเซตไว้ก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นตัว E ก็แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืม save นะครับ อ่าแล้วก็สามารถตั้งความสว่างของ key ที่เราเซตได้นะครับ ทีนี้เราก็ไปไล่ล่าฆ่าคนอื่นได้เลยครับ อ่าเป็นไง หัวแตก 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 โอ้ไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวพี่ใช้มีดจิ้มนะ หัวแตก ขโมยปืนนิดนึง เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บโดนโจมตี แล้วไงล่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าเกมประเภทนี้ก็เล่นในโปรแกรมช่วยเล่นได้นะครับ อ่า แต่ว่าเราต้องเซตคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ จะเรียกว่าโปรแกรมช่วยเล่นก็ไม่ได้ ต้องเรียกว่า <laughs> Emulator จะดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นหายห่วงครับผมก็เล่นได้นะครับ ก็ขอแค่เซตคีย์บอร์ดให้มันเหมาะสมกับตัวเองนะ อย่างผมก็จะชอบแบบใช้ใช้เมาส์ใช่ไหมครับ ในการเลื่อนมุมมอง นะฮะ บางเกมมี auto ยิงก็ให้มัน auto ไป แต่ถ้าไม่มีอาจจะต้องไปเซตตัวอื่น นะครับ อย่างผมก็เซตเป็นตัว E ตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ พอเข้าใจยังนะฮะว่านั้นเกม เอฟ พี เอส เล่นได้ครับ แล้วก็มีเรื่องของการเซตคีย์บอร์ดทำให้เราสามารถที่จะควบคุมอ่าด้วยคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ของเครื่อง พี ซี ได้ด้วย แล้วถ้าเป็น MOBA ล่ะ เออ ไป เดี๋ยวเราไปดูเกม MOBA กัน เอาล่ะสำหรับอ่า MOBA ผมขอนำเสนอ อาร์ โอ วี ก็แล้วกัน เนื่องจากคนไทยเล่นกันมืดฟ้ามัวดินจริงๆนะฮะ ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะเซตคีย์บอร์ดด้วยนะครับ เราอาจจะเซตหนึ่ง สอง สาม ให้เพื่อกดใช้ skill อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ใช้ ดับเบิลยู เอส ดี ในการเดินใช่ไหมครับ
เคลื่อนที่ไปยัง
อ่า ไอ เอ็น พี ซี ก็พูดแข่งกับผมไปดิเนี่ยนะ ก็เดินได้เต็มที่นะครับ อ่าหนึ่งสองสามอ่าเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช้ skill นะครับ นะนะอ่าแต่ว่าบางท่าเนี่ยเวลาเรากด skill อ่ะมันต้องเลือกเป้าหมายก่อนไง เพราะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้อ่าไม่ได้อ่ามีประสิทธิภาพทุก skill เพราะนั้นเราต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยมันต้องเลือกเป้าหมายใช่ไหมอ่ามันอาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆ ทางที่ดีที่สุด ถ้าผู้ชมเล่นในมือถือดีที่สุดแล้วนะครับโปรแกรมพวกนี้คืออ่ามันมาช่วยอ่าขยายข้อจำกัดของบางคนเท่านั้นเอง เพราะนั้นใครที่อ่าชอบเล่น อาร์ โอ วี แต่ว่าแบตมือถือหมดไว หายห่วงครับ แค่ท่านมี พี ซี แล้วถ้าท่านไม่มีล่ะ ก็เล่นในมือถือต่อไปดีแล้วนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของการทดสอบเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ต้องใช้สเปคสูง เอฟ พี เอส แล้วก็ MOBA ก็ปรากฏว่าเล่นได้หมดนั่นแหละครับ และทีนี้อ่ามันจะมีอ่าฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ เนื่องจากว่าเป็นไฮไลท์ของอ่า NOX อีกอย่างอีกประการหนึ่งก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของมาโครครับ อ่าสำหรับมาโครเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านขวาเช่นเดียวกันครับ ที่เป็นรูปนี้ครับ นี่ผู้ช่วยดำเนินงานนั่นเองฮะหรือกด Control เก้า ครับ กดขึ้นมาปุ๊บนี่อ่าก็จะมีผู้ช่วยดำเนินการอยู่ คือเป็นมาโครนั่นเอง เราสามารถสั่งให้โปรแกรมเนี่ยเรียนรู้วิธีการกดให้กับเราได้ วิธีการใช้งานก็เราจะต้องอ่าเริ่มต้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้อ่ามันเริ่มการบันทึก หรือจะกด เอฟ หนึ่ง ก็ได้นะอ่าเรากดดูนะครับ เราก็กดไปสักระยะหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเอ้ย pattern เราจะเอาแบบนี้ อย่าลืมมากด stop นะครับ มันก็จะทำการเก็บรูปแบบของการกดเมื่อกี้ไว้ให้ ถ้าท่านผู้ชมอยากใช้ก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ ด้านขวานะครับ ที่เป็นรูปเล่นเห็นไหมครับ มันก็จะกดให้เรารัวๆดูดูเมาส์ดูเมาส์เห็นไหมมันกดให้เรารัวๆเลย เพราะนั้นอ่าเกมประเภท tap เนี่ยจะช่วยได้เยอะนะเราไม่ต้องเสียเวลาในการกดเองอีกต่อไปนะครับ และเราก็สามารถที่จะตั้งเซตต่างๆได้ด้วย เช่น เราจะให้มันทำตามที่เราบอกเนี่ยกี่ครั้งนะครับ ถ้าอยากจะเปิดบอททิ้งไว้ทั้งคืนก็นี่เลยครับดำเนินการจนกว่าจะให้กดปุ่มหยุด คือมันก็จะกดไปเรื่อยๆรัวๆนะครับ แล้วก็เว้นกี่นาทีไม่ต้องเว้นก็ได้อ่ะคือให้มันกดไปเลยติดกันรัวๆนะครับ แล้วก็กดเก็บบันทึกด้วยนะครับ แล้วก็กดเล่น ทีนี้ให้สังเกตเมาส์ดีๆนะครับ ที่แตะอยู่ในโปรแกรมจะเห็นว่ารัวมากๆ กดไปเรื่อยๆรัวๆนะครับ สรุปชอบมากครับฟังก์ชันนี้นะฮะ ก็สามารถเรียนรู้วิธีการกดของเราได้และให้มันกดให้เราแทนได้เองด้วยนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูกันแล้วกันนะครับ เอาล่ะฟังก์ชันสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้ก็คือเรื่องของการทำเล่นหลายจอนั่นเองนะฮะโปรแกรม Emulator เหล่านี้หลายโปรแกรมทำไม่ได้แต่ NOX ทำได้ครับผม อยู่ตรงนี้เลยนี่นะฮะเครื่องจำลอง Multi Run นั่นเองนะครับ ใช่เปล่าเออนั่นแหละกดขึ้นมาเลยจะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ก็แล้วกันเผื่อใครมองไม่เห็นนะฮะ อ่ะแล้วมันช่วยเรายังไงนะครับ ในหลาย ๆ เกมโดยเฉพาะเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยบางทีเราชอบเล่นคนเดียวไงไม่ได้อยากเล่นกับชาวบ้านเขานี่แหละครับ เราก็สามารถที่จะเล่นโดยใช้ NOX สองเครื่อง แล้วเราก็ตั้งตี้เดินตามกันนะครับ อย่างเช่น Ragnarok Mobile นะครับโอเคเรามาดูวิธีการทำกันว่าเขาทำกันยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะท่านผู้ชมจะต้องปิด อ่าตัวจำลองก่อนนะครับอ่าอย่างเช่นแบบอ่าผมกำลังคิดว่าเอ้ยเนี่ยผมอยากจะเล่นฮิตสอง ไอ ดี สมมุตินะผมอยากจะเล่นฮิตสอง ไอ ดี อ่าแล้วผมขี้เกียจไปนั่งล็อกอิน Play Store ใหม่โหลดเกมมาใหม่ทำยังไงนะครับเปิด multi-task มานะครับ กดด้านขวาล่างเห็นไหมครับ เพิ่มเติมเครื่องจำลองและเราก็เลือกนะครับ แล้วมันจะมีให้เลือกเห็นไหมครับ ว่าเราจะเริ่มต้นใหม่เลยไหมเป็น NOX ตัวใหม่เลย หรือว่าให้ Copy ใครมา ระหว่าง main กับ sub หนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ผมตั้งชื่อเองนะ main คืออันแรกที่ผมเล่นนะครับ sub ก็คือผมเพิ่งโคลนมาเมื่อกี้เลยอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะโคลน sub หนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะมีการดำเนินการอยู่ ทีนี้ผมก็จะมี NOX แบบเนี้ยสามอันสามารถเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ได้สามจอ โอเคอ่ะมันสามารถที่จะกดนะครับ ตัวฟันเฟืองตัวนี้เพื่อที่จะปรับแต่งได้ ซึ่งการปรับแต่งเนี่ยค่อนข้างละเอียดเลยซูมแป๊บหนึ่ง เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเรา ต้องดูสเปคเครื่องของเราเป็นลำดับแรก ลำดับที่สองเนี่ยเราอยากจะให้ NOX ของเราเนี่ยแรงแค่ไหนเลือกได้เลยต่ำ นะครับ กลางสูงใช่ไหมครับใช้ ซี พี ยู กี่ตัวใช้แรมเท่าไหร่ นะฮะหรือเราจะกำหนดเองก็ได้นะครับ ว่าเฮ้ยจัดไปเลย ซี พี ยู แปด หัวไปนะครับ แล้วก็แรมเดี๋ยวผมให้ใช้สัก แปดพัน อะไรอย่างนี้เป็นต้นกำหนดเองได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำนะมือถือที่รุ่นแรงๆหน่อยมันก็แค่สี่กิกหกกิกอะ จริงๆตั้งแค่สี่กิกอะมันก็โอเคแล้วนะ เกมทุกเกมก็ลื่นหมดแล้วนะ เนี่ยขนาดผมปรับแค่สองกิกอะขนาดเกมฮิตมันยังลื่นเลยนะครับ ลื่นไม่ลื่นนี่อยู่ที่ ซี พี ยู ด้วยนะครับ คือ ซี พี ยู ของท่านต้องสเปคสูงหน่อยอ่ามันถึงจะเปิดได้หลายจอแล้วก็ลื่นนะครับ โอเคนะ อันนี้มาปรับกันเองเรื่องความแรงนะครับ ต่อมาเห็นไหมครับ ก็เลือกได้ว่าอยากจะให้มันเปิดมาเป็นแท็บเล็ตหรือมือถือ มันต่างกันแค่อ่าแท็บเล็ตนี่มันจะเป็นแนวนอน มือถือจะเป็นแนวตั้ง เท่านั้นเอง แต่สุดท้ายแล้วท่านเปิดเกมอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัติอยู่ดี นะ อยากจะได้ความละเอียดเท่าไหร่ปรับได้เห็นไหม พันแปดสิบ พี ไปเลยเห็นไหมครับสำหรับคอมที่แรงหน่อย frame rate เห็นไหมครับ หกสิบ เอฟ พี เอส ปรับได้ครับผม แต่โดยปกติเขาจะ recommend แค่ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆอีกครั้ง ปั๊มได้เยอะจริงแต่อยู่ที่สเปคด้วยนะครับ ปรับแต่งได้เยอะจริงอยู่ที่สเปคด้วยอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะลองเกมที่มันสเปคสูงๆบ้างนะหลังจากที่เคยลอง Ragnarok ให้ดูใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาพวกเกมฮิตกันละกันเปิดหลายๆจอดูครับ เอาล่ะนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูครับ ถ้าเกิดว่าใช้ทรัพยากรพร้อมกันทั้งสี่ อีมูจะเป็นยังไงครับอ้าวทีละเครื่องเลยนะฮะ auto มาแล้วนะครับ จัดไปครับ ผมปิดเสียงไว้นะ เปิดเสียงไว้แค่อันเดียวนะครับ สังเกต frame rate ก็ไม่ตกนะฮะ ก็ยังทำงานได้นะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจอนี้แป๊บนึง เดี๋ยวรอ อ่า เพราะว่าจอแรกนี่ผมดันเล่นไปก่อนหน้านี้ครับจำไม่ได้ไงว่ามัน auto ตอนไหนนะฮะ เป็นไงครับ เพราะฉะนั้น frame rate ก็ไม่ตกนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนผู้ชมเห็นนะครับ คือ NOX มันสามารถขยายหน้าจอได้อิสระค่อนข้างแบบมีตั้งแต่เล็กไปยันจน full screen เลย เพราะฉะนั้นนี้ถ้าเกิดใครแอบเล่นที่ทำงานก็เปิดจอเล็กๆได้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลอง skip อันสุดท้ายนะครับ skip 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 เอาละครับ อ่า มี movie ให้ดูนะฮะ โหลดกัน กระตุกเล็กน้อยนะฮะ เป็นไงครับ จะโดนลิขสิทธิ์เปล่าไม่รู้นะฮะ ถ้าโดนเดี๋ยวตัดออก เอ้ย เกิดอะไรขึ้น ในขณะที่น้ำตากำลังหยดใส่ เหล่าพระเอกครับ เอาละครับ มีเทพมาปลุกเราครับผม เป็นไงครับ เพราะใครไม่เคยเล่นเกมฮิตก็นั่นแหละครับ ผมก็รีวิวไว้แล้วเช่นเดียวกันนะฮะ กราฟิกก็สวยๆนะฮะ สวยมาก เป็นไง ตื่นได้แล้วนักรบทั้งหลาย โอเค เดี๋ยว skip เลยก็แล้วกันนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับกับการใช้ NOX นะครับ เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ วิธีการดาวน์โหลดให้ท่านผู้ชมดูใต้คลิป ผมจะทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ บางคนไม่รู้ใต้คลิปคือตรงไหนนะฮะ เนี่ยแหละครับ อยู่ตรงนี้นั่นแหละครับ ดาวน์โหลดนะฮะ กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็จะเจอเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ NOX พร้อมภาษาไทย สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอนำเสนอ NoxPlayer ไว้เพียงเท่านี้กันละกัน เดี๋ยว NOX คลิปหน้าเราจะมาว่าด้วยเรื่องของการเซตคีย์บอร์ดอย่างขั้นเทพกันนะครับ ลองหลาย ๆ เกมที่มันดัง ๆ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงประสิทธิภาพเท่าไหน แล้วเจอกันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ